ครับกลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์แหล่สิได้นำพาทุกท่านไป บ้านเสี่ยถมดินครับหรือว่าเสี่ยโชคเสี่ยโชควนิดาครับพี่น้อง <coughs> งวดนี้เรามาฟังคำบอกคำจาจากเสี่ยโชค เสี่ยถมดินเพิ่นว่า ตัวเลขของเพิ่น เป็นจังไดพี่น้องเฮามาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเฮามาฟังนำกัน หลายคนก็ถาตัวเลขจากเสี่ยถมดินอยู่นะพี่น้อง มื้อนี้แอดเองก็เลยได้นำมา นำพาทุกท่านไปพบพ้อกับเสี่ยถมดินครับพี่น้อง ทางเข้าบ้านเพิ่นก็โอ้ลำบากเลยพี่น้องมืดๆค่ำๆนี่พี่น้องแต่ว่าเสี่ยโชคเพิ่นน่ะ เพิ่นทำงานนะพี่น้องเพิ่นก็จะกลับค่ำเป็นธรรมดาครับ กลับค่ำเพราะว่าอาชีพของเพิ่นก็คือถมดินซ้ำสิเลิกงานก็ ค่ำมืดตื่นตาพุ่นล่ะครับพี่น้อง จะส่วนหลายจะได้ถ่ายทำก็คือประมาณเวลาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ทางยังมืดมืดจะมืดครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ในป่าพี่น้องเพิ่นอยู่ในป่า บ้านสวนเพิ่นอยู่ในป่าเป็นละครับพี่น้อง วันนี้ตัวเลขเด็ดๆจากเสี่ยถมดิน มันจะเป็นตัวใดพี่น้องครับไปฟังนำกันผมกับว่างวดนี้กับว่าท่านนี่ ข่าวมาคือกันครับเพราะว่าเป็นเงียบๆอยู่งวดนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยสิไปฟังคำบอกคำจาจากเพิ่นเอานะพี่น้อง แต่ว่าหลายๆงวดที่ผ่านมาก็คือผ่านหูมาแน่ งวดนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วนะพี่น้องเพิ่นฝันแล้วก็เรียกว่าห่วยฝันแล้วก็เลยสิได้ไปบอกไปจากันพี่น้อง ทางเข้าบ้านเพิ่นก็โอ้ยมืดติดตาพี่น้องลำบาก ว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เสี่ยโชคเสี่ยถมดินเพิ่นจะแบ่งปัน ฝากตอน เอฟ ซี ตัวใด ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ฟังนำกัน จากปากคนโดยตรงครับพี่น้อง เสี่ยเพิ่นเฮ็ดงานเลิกค่ำพี่น้องค่ำจังซี่ซุมื้อล่ะครับ ว่าสิเว้าสิจากันได้กับประมาณมืดติดค่ำมืดติดตาพุ่นละ ว่าสิพ้อหน้ากัน หาลางมื้อเพิ่นก็ไปแวะร้าน ก็ได้มีโอกาสได้คุยกันแหน่บางก็บ่บ่โดนนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ ตัวเลข งวดเมื่อกี้ของเพิ่นมา ยืนหลักเจ็ดพี่น้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด แต่ว่างวดเมื่อกี้ก็พลาดไปงวดนี้มาเอาใหม่พี่น้อง การลงการเสี่ยงโชคมันก็มีเขามั่งหลุดมั่งเป็นธรรมดานะครับ เสี่ยงเขาคู่งวดมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง งวดนี้ก็มา ลองเบิ่งอาจจะแตก ของเรางวดนี้ครับ บ่แน่พี่น้อง คนบอกอยู่อุดรคนหมุนอยู่กรุงเทพ คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่อุดรสินะพี่น้อง เอาแน่เอาแน่เอานอนบ่ได้หรอกครับกับลูกกลมๆมื้อนี้เราก็ไปฟังตัวเลขจากเพิ่นว่าเพิ่นสิบอกตัวใดนะพี่น้องเนาะ ทางเข้าบ้านก็มืดพี่น้อง มืดเต็มตาเด้อพี่น้องเลย เข้าป่ายามค่ำ ถ้าไปฮอดบ้านเพิ่นจัง นั่นอีกเช่นนึงพี่น้องถ้าไปฟังแนวทางจากเสี่ยโชคเบิ่งผู้ใดเข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม กดกระดิ่งกดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับพี่น้อง มาครับ นำอาจารย์แหล่พารวยครับขับไปเว่าไปจากับเสี่ยโชคเสี่ยถมดินพมึงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะว่าจังไดครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับเสี่ยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้ มาตามเสี่ยถมดินให้เราพี่น้อง ตัวเลขของเพิ่น งวดที่แล้วก็ฟิวไปหน่อยหนึงงวดนี้มาเต็มพี่น้อง งวดนี้เรามาฟังคำบอกคำจาจากเสี่ยโชคหรือเสี่ยถมดินเพิ่นว่าตัวเลขของเพิ่นน่ะ งวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาเนี่ย มันจะเป็นตัวไหนพี่น้องฟังจากปากเพิ่นครับ
ครับ อัน ก็ นี่แหละมื้อที่วันที่สิบเจ็ดขึ้นที่สิบเจ็ดที่เลขออกกันเนาะ
ครับ
อ่าก็ผมก็ฝัน ฝันเห็นผู้เฒ่าเคี้ยวหมากปากแดงจึ่งครึ่งแหละ
อืม
อืม ไอ้ผมเห็นเราเคี้ยวหมากเต็มปากคือย่อยปากกันนะผมก็เลยถามว่ายายอายุหลายปานใดแล้ว
อืออือ
เออ เพิ่นก็เลยบอกว่า แปดสิบห้าปีแล้วเพิ่นว่า
โอ้
เออ
ความเป็นมาของงวดก่อน
งวดงวดอันหลังเลขออกเลยล่ะขั้นผมฝัน้มือเลขออกอ่า
โอ แสดงว่าต้องงวดเลย
ครับต่องวดนะครับ
โอ้
เพราะว่างวดแล้วผมฝัน ให้ว่าบ่คิวเนาะ มันพอมันบ่ตรงเด้
ครับ แปดห้าแล้วว่าแปดสิบห้าปีบ่ครับอายุแล้ว
ครับแล้วว่าอายุแปดสิบห้าปี
โอ้ยบ่แน่เด้อพี่น้อง
แล้วผมฝันว่าผมได้มื้อนั้นน่ะ ผมฝันว่าผมเอาเลขลอตเตอรี่แปดศูนย์ไปขึ้นเงิน
อ๋อ
เลขแปดศูนย์ไปขึ้นเงินแล้ว มันก็ คือ เอฟ ซี ก็ ใส่
พิจารณาญาณ
วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ คือ
มีมีตัวไหนเนี่ยเสีย
คือแปดศูนย์กับแปดห้าครับ
สองตัวทนๆเลย
ครับ เมื่อนี้เข้าไปบ้านหลังรัฐพัฒน์ เอ่อ บ้านหลังนั้นบ่ได้ไปนอนหลายเดือนแล้ว
ครับ
ใส่แต่กล้องวงจรปิดเบิ่ง
อืม
ไว้ อันรู้สึกง่วงหลายก็เลยนอนเว้น
อืมอืม
ฝันได้ไอ้ สามเจ็ดสามนี่แหละ
สามเจ็ดสามพี่น้องเอฟ
ครับสามเจ็ดสาม
ซี ทุกท่านครับ
ฝันได้เลขสามตัวนะครับ
อืมแสดงว่าเลขวันนี้มันจะเป็นสามชุด มีสามเจ็ดสาม
แล้วก็
แปดห้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับมันจะเป็นสามตัวเท่านี้แหละ
โอ้ เลขบ่หลายตัวเนาะครับพี่น้องเนาะ
ครับมันก็ใกล้มือแล้วเนาะ
ใกล้มือใกล้เว้นแหละครับ
ครับใกล้มือสิออกแล้ว
ก็จอบแต่เสียโชคเสียถมดินเพิ่นผู้เดียวล่ะพี่น้องอาจจะสรุปตัวเลขเลยกับมืออื่นมือฮื้อนี่แหละครับใกล้มือใกล้เว้นล่ะโค้งสุดท้ายล่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วเอาเป็นมือนี่ละโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับแมนแมน
อืม
ของเพิ่นก็มีตัวหลักๆอ่ะ
ก็ แปดศูนย์แปดห้า
ครับ
แล้วก็สามเจ็ดสาม
อืมชัดเจนพี่น้องงวดนี้ผู้ใดตามเสียโชคก็ตามไปน้ำเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ ครับผม คันแม่นนั่นนั่นก็
ว่า
คันแม่น ฝันแม่นคือเก่าก็
โป๊ะ
โป๊ะเลยคันเข่าก็เข่าเลย
งวดนี้เพราะว่ามันบ่หลายตัวเนาะ
ครับ
มันบ่หลายตัวเลขสามตัวนึง
ทั้งนั้นที่ก็เมื่อยนำเฮ็ดงานมันก็บ่ได้อ่าเกี่ยวกับตัวเลขเท่าใดเด้
ครับ
บ่ได้ฝันบ่บ่ได้อัน ไปหาเลขหาเบอร์อิหยังหั้นนะ
อืม
มันเมื่อยบัดนี้แต่ว่าลางมื้อเราฝัน เราฝันนี่คือคือฝัน แบบ แบบมันเคยเคยได้นะครับ
ครับ
แต่ก่อนผมฝันนี่มันมันจะรอดยากอยู่
อืม
ผมฝันแม่นอยู่เด้
ครับ
ผมบ่บ่มี บ่มีคนมาบอกบ่มีหยังดอกผมฝันว่าเลขสิไปตัวนั้นตัวนี้เลย
โป้เลย
โป๊ะเลยครับ
ส่วนหลายจะบ่ผ่าน
ครับส่วนหลายมันก็ ก็พลาด
พลาดหน่อย
สองสองงวดแล้วเด้อืม
สองงวดแล้วครับ งวดนี้ก็สิมาเต็มพี่น้อง
หลังจากหลังจากที่เฮามาหางวด
ครับ
ผมฝันแบบเดียวกันมาเลย
อืม
ผมมาพลาดสองงวดงวดปีใหม่กับงวดวันที่สิบเจ็ด
อืม ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณเสียโชว์หลายๆครับเป็นแนวทางไปสื่อกลางให้เอฟ
ครับ
ซี ทุกๆทุกคนนะครับ
ใส่วิจารณญาณในการฟังเอาเด้อครับเอ่อ ให้ให้ อย่าเล่นหลาย <laughs> หาเบิ่งซื้อลอตเตอรี่เอา
ขอบคุณขอบคุณเสียโชว์หลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เอาครับผมสวัสดีครับครับครับ ทาน นั่นให้บ่ คันสมมุติว่าเราถึก เรียกหาสแลกให้บ่
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขจากเสียถมดินนะพี่น้องเนาะ ครับ คือตัวเลขเสียถมดินครับพี่น้องครับ ตัวเลขของเพิ่นก็มีอยู่สามตัว มีอยู่ <coughs> สามเจ็ดสาม แปดห้าแล้วก็แปดศูนย์ ตัวเลขเพิ่นบ่หลายตัวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของเสียถมดินวันนี้ครับ เลขบ่หลายตัว สามเจ็ดสามแปดห้าแปดศูนย์ ก็ ซื้อขึ้นซื้อลง บนล่างนะบนซื้อขึ้นซื้อลงเอาครับพี่น้อง จับหาลอตเตอรี่ไว้ครับข้างล่างแปดห้าหรือว่าซื้อ เอาไว้เบิดทุกตัวมันก็บ่เป็นหยังพี่น้องมันหลายมันบ่หลายตัวนะเลขเสียถมดิน เอาง่ายๆว่าเพิ่นให้มาก็สามเจ็ดสามกับแปดห้าเลขแปดศูนย์เป็นเลขตัวกันเพิ่นบ่ครับพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องเด้อพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้ให้ร่ำๆรวยๆโชคๆมั่นๆปังๆครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ